ตอนที่338ด้วยนามของข้าประตูสวรรค์จงเปิดขึ้นอีกครั้ง จากนั้นเย่ฉางชิงและตู่กูชิงเฟิงก็เดินทางต่อลงใต้ พวกเขาทั้งสองได้สะกดไอพลังของตัวเองเอาไว้ให้ดูราวกับเป็นคู่สามีภรรยาธรรมดาที่จะไปเยี่ยมญาติขณะนั่งเรือสินค้าล่องไปตามแม่น้ำของแคว้นต้าเยี่ยน ระหว่างทางเมื่อเรือบรรทุกสินค้าลำนี้เข้าเทียบท่ายังท่าเรือข้ามฟากต่างๆพวกเขาทั้งสองก็จะขึ้นไปท่องเที่ยวตามเมืองท่าน้อยใหญ่เหล่านั้น เนื่องจากเมืองต่างๆในแคว้นต้าเยี่ยนล้วนสร้างอารามฉางชิงขึ้นทุกหัวระแหง เช่นนั้นเพื่อหลีกเลี่ยงปัญหาที่มิจำเป็นเย่ฉางชิงจำต้องใช้เคล็ดวิชาแปลงโฉมเปลี่ยนใบหน้าของเขาหลายครั้ง ทว่าการเดินทางท่องเที่ยวไปตามเมืองน้อยใหญ่นั้นย่อมเลี่ยงมิได้ที่จะต้องใช้เงินตราของโลกมนุษย์ เช่นนั้นเย่ฉางชิงจึงจำต้องวาดภาพและเขียนอักษรพู่กัน เพื่อนำไปแลกเป็นเงินเพื่อใช้จ่าย เย่ฉางชิงในตอนนี้กลับรู้สึกสนุกสนานจนมิรู้สึกเหน็ดเหนื่อย อีกทั้งระหว่างที่ทั้งสองเดินทางท่องไปทั่วจงหยวนก็ยังได้ผ่านดินแดนบำเพ็ญเพียรต่างๆที่มีคนรู้จักอาศัยอยู่ด้วย อาทิเช่นฐานไถชิงเสวที่บำเพ็ญเพียรอยู่ที่ดินแดนศักดิ์สิทธิ์จือชิง มู่หลงลี่จูและเยี่ยนปิงซินที่บำเพ็ญเพียรอยู่ที่ตระกูลโบราณมู่หลงเป็นต้น ทว่าเมื่อเย่ฉางชิงสัมผัสได้ถึงไอพลังของพวกนางก็มิได้เข้าไปรบกวนแต่อย่างใด เพียงแต่แอบมอบวาสนาให้อย่างเงียบๆและรีบจากไปเท่านั้น เพียงพริบตาเวลาหลายเดือนก็ผ่านไปอย่างรวดเร็ว วันนี้ในที่สุดเย่ฉางชิงและตู่กูชิงเฟิงก็ได้เดินทางมาถึงแดนใต้ของจงหยวนเสียที เนื่องจากก่อนหน้านี้หลังจากกองทัพปีศาจได้บุกโจมตีจงหยวนแล้วก็ถูกสั่งให้กลับไปยังเทือกเขาแดนใต้อย่างรีบร้อนด้วยเหตุนี้จึงทำให้การป้องกันของแดนใต้หนาแน่นขึ้นอย่างมากถึงขนาดที่ว่ามนุษย์ธรรมดาและปีศาจตัวเล็กๆมิสามารถเข้าออกจงหยวนได้อีก ส่วนเย่ฉางชิงและตู่กูชิงเฟิงที่สะกดไอพลังเอาไว้ย่อมถูกปฏิเสธมิให้ผ่านเข้าประตูเช่นกันณทิวเขาที่ทอดยาวตามแนวชายแดนของทางใต้ เย่ฉางชิงและตู่กูชิงเฟิงที่ดั้นด้นมาอย่างยากลำบากกำลังยืนเคียงกันอยู่พร้อมกับทอดมองออกไปนอกแดนใต้อันเป็นดินแดนที่กว้างใหญ่ไร้ขอบเขต ฉางชิงเทือกเขาแดนใต้ห่างจากที่นี่อีกประมาณ10,000 ลี้พวกเราจะไปเทือกเขาแดนใต้หรือไม่ ตู่กูชิงเฟิงถอนสายตากลับมาก่อนจะหันไปถามเย่ฉางชิงด้วยน้ำเสียงอ่อนโยน เวลานี้แววตาของเย่ฉางชิงเป็นประกายระยิบระยับ เพราะตลอดเวลาที่ผ่านมาขณะท่องไปทั่วจงหยวนนั้น เย่ฉางชิงก็ได้เข้าใจถึงการใช้อิทธิฤทธิ์ต่างๆมากมาย อาทิเช่นการสัมผัสได้ถึงไอพลังชีวิตที่ซุกซ่อนอยู่ตามที่ต่างๆของโลกใบนี้และสามารถจดจำสิ่งต่างๆเหล่านั้นได้ทั้งหมดจนขึ้นใจ สามารถควบคุมกาลเวลาได้อย่างที่ใจปรารถนา อีกทั้งยังสามารถมอบสติปัญญาให้แก่สิ่งมีชีวิตหรือพรากสติปัญญาไปจากสิ่งมีชีวิตได้เช่นกัน เช่นนั้นเขาจึงมิมีสิ่งใดที่คิดแล้วจะมิสามารถทำได้อีกแล้ว ตอนนี้แม้เขาจะยังมิได้เข้าไปในแดนใต้ทว่าสิ่งที่เกิดขึ้นทั้งหมดในแดนใต้ล้วนอยู่ในสายตาของเขาจนหมดสิ้น มิต้องแล้วล่ะพวกเราออกจากนานมากแล้วคงได้เวลากลับไปแล้วล่ะ เย่ฉางชิงถอนสายตากลับมาจากนั้นก็ได้เอ่ยด้วยรอยยิ้มสบาย ฮ่าฮ่า และถึงแม้เวลานี้เย่ฉางชิงจะมีพลังที่สามารถควบคุมทุกอย่างได้แต่สำหรับเขาแล้วทั้งหมดนี้ล้วนมิใช่เรื่องจริงเลยสักนิด หรือกล่าวอีกอย่างว่าเรื่องทั้งหมดเป็นเพียงความฝันเท่านั้น เพียงแค่เขาตื่นขึ้นเรื่องทั้งหมดนี้ก็ถูกลบหายไปทันที และสำหรับเขาหลังจากได้ออกท่องไปทั่วทั้งจงหยวนกับตูกูชิงเฟิงแล้วตอนนี้จึงอยากที่จะกลับไปยังเมืองเสี่ยวฉือและตื่นขึ้นจากความฝันนี้เสียที ได้ยินเช่นนั้นตูกูชิงเฟิงก็พยักหน้ารับทันที ตอนนี้นางเองก็มิมีความปรารถนาอื่นใดอีกแล้ว หวังเพียงว่าหลังจากนี้มิว่าเย่ฉางชิงจะไปที่ใด นางจะยังสามารถเคียงข้างเขาได้ก็พอแล้ว ตอนนั้นเองเย่ฉางชิงก็ได้ประคองมือของตูกูชิงเฟิงขึ้นมาเบาๆก่อนจะสบตาพร้อมกับยิ้มให้นางน้อย ฮ่าฮ่า ก่อนที่ร่างของทั้งสองจะค่อยๆเลือนรางลงเพียงพริบตาก็หายวับไปในอากาศ จากนั้นทั้งคู่ก็ได้ปรากฏตัวขึ้นอีกครั้งที่ด้านนอกเมืองเสี่ยวฉืออย่างเงียบ ฮ่าฮ่า ทว่าในตอนนั้นเองเย่ฉางชิงและตูกูชิงเฟิงก็มีสีหน้าเปลี่ยนไปแทบจะพร้อมกันท่าทางของพวกเขาเต็มไปด้วยความงุนงง เพราะเวลานี้ปราณวิญญาณฟ้าดินในรัศมีร้อยลี้รอบเมืองเสี่ยวฉือเรียกได้ว่าแทบจะเหือดแห้งเต็มทีและที่น่าตกใจกว่านั้นก็คือปราณวิญญาณฟ้าดินมหาศาลจากที่ต่างๆล้วนหลั่งไหลเข้ามาอย่างมิขาดสาย ขณะเดียวกันเวลานี้ภายในเมืองเสี่ยวฉือกลับปกคลุมไปด้วยไอพลังต้องห้ามมากมาย เห็นได้ชัดว่าการเปลี่ยนแปลงฟ้าดินทั้งหมดนี้ดูเหมือนว่าจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับเมืองเสี่ยวฉือ คิดได้เช่นนั้นเย่ฉางชิงก็เพ่งสมาธิพลันภาพทั้งหมดในเมืองเสี่ยวฉือก็ปรากฏสู่สายตา ทว่าหลังจากที่เขาเห็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในเมืองเสี่ยวฉือแล้วกลับมีสีหน้าสับสนขึ้นมา ใช่แล้ว ผู้ที่ทำให้เกิดเรื่องเช่นนี้ขึ้นก็คือชาวเมืองเสี่ยวฉือนั่นเอง